คอนเซปต์ง่ายๆจริงๆคือต้องบอก
โอ้ยชิ เปิดแล้วเหรอ
จะให้พี่เรียกอะไรจะให้พี่เรียกอะไร <laughs> เปิดแล้วเปิดแล้วเปิดแล้ว
<laughs> เป็นกูเป็นกูสิ
ให้เรียก
จะเรียกอะไรเล่า
พี่จะเขียนเพนกุไว้ตรงนี้พี่จะได้ไม่หลุดอะไร
ได้ ได้ถ้าเรียกผิดน้องปรับ1,000นะพันละคำ
ได้
<laughs> ทุกคนเป็นสักขีพยาน
จะ
อ่ะเปิดใหม่เปิดใหม่
เมื่อกี้ไม่ได้เปิดพี่แค่ brief เฉยๆ
อ๋อ
แค่ถามว่า
หลังไมค์หลังไมค์
จะให้เรียกอะไร
อ่าเรียกเพนกูแล้วถ้าเรียกเพนกูแบบผิดก็ปรับคำละพัน
คำละพัน <laughs> คือผมรู้จักกับเขามาแบบหลายปีมาก
มาก
เออ5-6 ปีช่วงนี้แหละ
ๆพี่น่าจะรู้จักกับน้องแบบรู้จักอ่ะน่าจะก่อนพี่เซอีกปะน้องรู้จักกับพี่เซมาประมาณ6-7 ปีแล้วปะก็
เราได้จักกันได้ขนาดนั้นเลยเหรอ
<laughs> ใช่เรารู้จักกันนานขนาดนั้นแหละน้องก็ลำลึกความหลังแป๊บนึงนะเออ
เชื่อพี่ว่า 8 ปีอะอารมณ์นั้นเลยอะช่วง TeenMu กำลังดังอะช่วงนั้นอะแล้วตอนนี้ไม่ดังแล้ว
<laughs>
เอ้ย
เฮ้ยแต่ตอนนั้นคุณก็ใช้ชื่อว่าทีมูนี่
โอเค
ว่า
ให้เรียกเพนกุนะอันนี้พี่จะบอกเพนกุอย่างหนึ่งก็คือพี่แม่งแบบด้วยความที่เราทำมานานใช่ปะพี่บอกเลยว่า
อย่านะอย่านะ หืม
VTuber ครึ่งวงการตอนเนี้ยพี่รู้จักหมดเลยรู้จักก่อนหน้านี้หมดเลยเว้ย
พี่ไม่ใช้คำเดียวกับพี่ซันเลยว่ะ พี่ซันก็บอกว่าเฮ้ยพี่ไม่หลุดหรอกพี่มืออาชีพ
พี่มืออาชีพ
ใช้คำเดียวเลยเออพี่ไม่ <laughs> ทำนองแบบชวนพี่ซันมาพี่จะไม่หลุดชื่อน้องใช่ไหมพี่ไม่หลุดหรอกพี่มืออาชีพ
<laughs>
เนี่ยแหละพี่ผม
แต่พี่มืออาชีพพี่มืออาชีพ
<laughs> เริ่มแบบ
นี่ไงให้ผมพูดก่อนคือผมมาทำงานกับ VTuber มาใช่ไหมผมยังไม่เคยหลุดเลยผมมีเครดิตนะครับ
คอ จริงเหรอครับ collab กับคนมากี่คน
ใช่ collab มา5 คน
<laughs> เอามาเคลมได้เหรอ โอ้โห เอามาได้จริงเหรอ
ส่วนใหญ่บอกชื่อเล่นตัวเองอยู่แล้ว
<laughs> ผมจำได้แล้วผมเคยถามพี่ว่าเออพี่ก็ใช้ชื่อจริงเลยเนาะอ๋อพี่ขี้เกียจแบบต้องมานั่งจำเดี๋ยวยังไงก็หลุด
เออคนอย่างพี่ยังไงก็หลุดพี่เลยไม่เปลี่ยนดีกว่า
<laughs> เริ่มเริ่มเห็นเส้นทางแล้วเส้นทางมันขาวสว่างจริงว่ะมันลำไรเหลือเกิน
จริงๆเพนกุก็หลุดหลายรอบแล้วเนี่ยได้ข่าว
เออว่ะกูก็หลุดชื่อตัวเองในช่องคนอื่นบ่อยเหมือนกัน <laughs> เฮ้ยคนเรามันก็มีแบบชื่อเล่นว่าเวลาแบบสมมติพี่มีแฟนแบบเนี้ยพี่ยังแบบต้องตั้งชื่อเล่นให้แฟนเลยใช่ปะ
เป็น พี่ไม่มีแฟนไง
เขาไม่หลุดเลยว่ะแก ผมพยายามแล้วครับคุณดูผมพยายามแล้วคุณ
<laughs> ไม่
ดูสายตา
พี่ไม่มีแฟนจริงๆ
สมมติว่ามีได้ไหมล่ะพี่จะตั้งชื่อเล่นแฟนว่าอะไร
ถ้าสมมุติว่ามีแฟนเนาะ
อือฮึ
ขอให้มีแฟนก่อน
คือยังไงพอมีแฟนแล้วแบบขอให้มีแฟนก่อนช่วยมานี่หน่อยนะคะ
ไม่ใช่คือพี่ไม่รู้เว้ยว่าจะตั้งไงแล้วเพนน่ะเพนกูตั้งจะตั้งอะไร
เนี่ยเหรอ ถ้าเกิดมีอะนะ ก็คงแบบ
ไม่ต้อง ไม่ต้องอ่านชื่อก่อนพี่พูดเดี๋ยวดาว เมื่อกี้พี่ก้มลงไปอ่านสคริปต์อะคิดดู
<laughs> <laughs> ไหนพี่บอกว่าคนอย่างพี่ไม่ต้องใช้สคริปต์ไง <laughs> ผมเชื่อมั่นในตัวพี่เสมอเลย
มืออาชีพ ไม่สคริปต์ ผมเขียนเป็นโน้ตเฉยๆว่าชื่อเพนกุ
อ๋อ แป๊บนะแป๊บนะแค่ชื่อกูพี่ยังต้องเขียนในโน้ตเลยเหรอวะ
เออพี่ต้อง control mind ตัวเองนิดนึงว่าเนี่ยน้องคือเพนกุนะ
น้องคือเป็นกูน้องชื่ออะไรนะ
เพนกุไง
อาโอเคๆๆเออถ้าน้องเรียกแฟนอะน้องคงเรียกแบบที่รักอย่างงี้เปล่า
เอ้ยมีแฟนแล้วเหรอ
ไม่มีเว้ย
เมื่อไหร่จะมีเมื่อไหร่จะมี
เมื่อไหร่จะมีเหรอ
เมื่อไหร่จะมีเมื่อไหร่จะมี
ว่าสอนหาหน่อยสิ
โอ้ยคนอย่างเธอเนี่ยนะไม่มีแฟนพี่ไม่เชื่อ
<chuckles> คือแบบว่าถ้ามันจีบติดมันก็ดีแต่เราอะ <chuckles> สอนจีบผู้หน่อยดิพี่
สอนจีบผู้เหรอ
เออสอนจีบผู้หน่อย
จริงๆผู้ชายมันง่ายกว่าที่น้องคิดไว้เยอะจริงๆแค่ทักพี่มาทุกวันพี่ก็จีบติดแล้วไม่ต้องอะไรหรอก
พี่ ไม่จริงทฤษฎีนี้ล่มถึงว่าไม่มีแฟนสักที <laughs>
จริงกับพี่ลองไม่มีใครทักมาเป็นปีน้องจะรู้สึก
จริงเหรอ
จริง
ทักนะ
เอาดีๆก็คือคนที่เข้าใจเขา
ทักทีก็แบบ อา
เอ อถ้าเข้าใจเขาเขาก็จะเปิดใจให้เรามันจริงจังไหมวะ
ไม่จริงจังหรอกแต่กำลังคิดอยู่ว่าแบบเข้าใจเขาเข้าใจเอาว่ะ
เออ ก็สมมติว่าอย่างพี่ใช่ไหมพี่ทำงานอย่างเงี้ยคือพี่ต้องใช้แบบพลังใจเยอะมากพี่ต้องใช้แรงบันดาลใจอะไรเงี้ย
อะฮะ
สมมุติเขามาทำให้พี่เหนื่อยแบบเธอนู่นนี่นั่นนั่นนั่นไม่เราหยุดคุยกันเดี๋ยวนี้อันนี้เขาต้องเข้าใจพี่นะ
อา
เออเก็ตไหม
เป็นเรื่องของแบบพลังใจ
คอนเซปต์รายการมันจะเป็นแบบว่าบ่นไปเรื่อยคือพี่อะทำช่องเล่าเกี่ยวกับเล่าเรื่องประสบการณ์แล้วทีเนี้ยก็อยากได้คนที่มาแชร์ประสบการณ์เหมือนกันคือเราก็แชร์ประสบการณ์คนเดียวมาหลายปีแล้วมันค่อนข้างเหงาเปล่าเปลี่ยวจะให้เป็นแบบไปเปย์ชาวบ้านอย่างเงี้ยมันก็ดูแบบแชร์ประสบการณ์เปย์เนี่ยนะพี่ก็เลยรู้สึกว่ามันเหมาะกับพี่แต่มันก็ไม่ได้เหมาะกับพี่ขนาดนั้น get ไหม
อือฮึๆ
พี่เกริ่นยาวไปว่าบางทีอะ
<coughs> ฟังอยู่ฟังอยู่ฟังอยู่เสมอเลย
เออ สรุปก็คือว่าอยากได้คนมาแชร์ประสบการณ์ด้วย
เอาเดี๋ยว <chuckles> แป๊บหนึ่งนะแล้วพี่ก็แบบไม่มีการแบบคิดชื่อคงชื่อคลิปอะไรหน่อยเหรอ
เอาเราก็ตรงๆไงเราตรงๆกับคนดูอย่างแรกประเด็นแรกที่เราคุยกันก็จะเป็นเรื่องของชื่อการหลุดของ VTuber คือ VTuber มันหลุดง่ายมากแล้วพี่รู้สึกว่าเดี๋ยวนี้การหลุดมันไม่ได้เป็นเรื่องใหญ่แบบเมื่อก่อนละเมื่อก่อนนี่คือหลุดไม่ได้เลยเหมือนทำผิดกฎร้ายแรง แต่เดี๋ยวนี้พี่เห็นเขาหลุดกันพรึบพรับเลย
อืม มันแล้วแต่ที่ด้วยแหละพี่ คือแบบอย่างเพนกูอะเพนกูเป็นวีอิสระเว้ยมันก็เลยแบบพอหลุดแล้วก็แบบ <coughs> ไม่มีอะไรเกิดขึ้นครับอะไรแบบเนี้ยแต่ถ้าแบบเป็นสถานที่ที่อาจจะมีค่ายหรืออาจจะมีคนคุมอะไรแบบเนี้ยเขาอาจจะ
อ่า
seriously นิดหนึ่งว่าแบบเฮ้ยอย่าหลุดนะมันคือความลับทางราชการนะคะอะไรแบบเนี้ยอืม
มันเคยมีไหมเคยมีแบบคนเพื่อนในวงการมาแชร์ไหมว่าเออหลุดไปแล้วอะไรเงี้ย
เคยแบบ
เยอะไหมเยอะไหมชื่ออะไร
<coughs> เขียนแปลวะ
ช่องใหญ่หรือเปล่า
<laughs> <chuckles> ก็ใกล้ๆใกล้ๆกันมี
พากย์เสียงวะพากย์เสียง
ใกล้มากใกล้มาก
โอ้คนนั้นเคยหลุดด้วยเหรอ
ไป ไปกินปิ้งย่างกันแล้วเขาก็บอกอยู่ว่าแบบกำหมัดอะเวลาจะหลุดแหล่ไม่หลุดเหล่อะไรเงี้ยเออแต่เขาก็หลุดน้อยนะ
เออ
ถ้าเทียบจากสถิติผมอะ
เขาเคยหลุดด้วยเหรอ
นิดหน่อยนิดหน่อยนิดหน่อยแต่เขาเบรกทันเว้ยเขาแบบอะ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 ไรเงี้ย
คนคนนั้นเขาไม่หลุดเขาบอกเลยรู้เหรอฮะว่าใคร
เขาบอกว่าเขาไม่หลุดเพราะแบบเขากำลังกำหมัดอยู่ไงแบบ
น้องเคยมีแบบการหลุดแบบแปลกๆอะไรอย่างนี้มาไหม
เฮ้ย หลุดแปลกๆคือไงอะ
เออไม่ควรจะหลุดหรอกแต่ว่ามันเกิดอุบิเหตุทำให้มันหลุดขึ้นมา
ไม่ควรจะหลุดเหรอ
เออ
คือโดยปกติแล้วอะ PENGU อะมันก็ไม่ได้หลุดเพราะ accident อะไรเว้ยแต่ว่า PENGU อะจะถูกหลุดจากคนรอบข้างพาไปบ่อยมากกว่าตัวเอง
แล้ว
ตัวเองหลุด
แล้วหลุดไหมหลุดไหม
อะไรหลุดครับ
<laughs>
<laughs> มันก็ต้องมีบ้างเปล่าวะเออคนเราอะไรแบบเนี้ยเราต้องแบ่งแยกไงตรงนี้มันคือแบบเออแล้วก็
ก็คือหลุด
ยังเป็น ครับมีครับมีหลุดจริงๆครับเฮ้ยถามนี่ดีกว่าพี่ทีแล้วพี่ทีหลุดเปล่าครับ
พี่มีอะไรให้หลุดเหรอ
จริงๆมันก็เยอะอยู่นะ
เฮ้ยทำไมเหมือนรู้ความลับพี่เยอะ
<laughs> ไม่รู้หรอกไม่รู้หรอกพี่ผมเป็นคนดีครับ มาไปคุยอะไรไหม
คือ พี่บอกเลยว่าพี่ไม่มีอะไรให้หลุดแล้ว
เพราะหลุดไปหมดแล้ว
ใช่เพราะหลุดไปหมดแล้ว ไม่เคยปิดบังอะไรคนดูอยู่แล้วถ้าจะหลุดก็เรื่องคนอื่นนะฮะ
พี่ไม่ได้นะพี่อย่าไปหลุดเรื่องคนอื่นสิ
<laughs> เหลือแค่เรื่องคนอื่นเท่านั้นแหละที่ผมยังไม่หลุดอะไร
เก็บไว้อย่าให้หลุดเลย
ทั้งแก๊งความลับของทั้งแก๊งอยู่ที่พี่อ่ะบ้านแตกก็
พี่
จะบ้านแตกก็เพราะพี่อะไรเงี้ย
พี่ดูชั่วเหมือนกัน <laughs> จะว่าไป
แต่ แต่ผมไม่ทำไงแต่ผมไม่ทำและอีกเรื่องก็คือเรารู้จักกันมา8 ปีเลยเหรอ
น่าจะประมาณนั้น
รู้จักกันได้ไงนะ
ก็ ผมยังเสียงแบบเสียงยังไม่แตกหนุ่มอะ
เออผมยังซิงอะซองอยู่เลยช่วงนั้นอ่ะ
<chuckles> จำได้ว่าตอนนั้นเหมือนน้องเข้าทีมพี่ใช่เปล่า
เอ้ยเคยเข้าทีมพี่ด้วยเหรอ
ใช่น้องเคยเข้าทีมพี่
อ่า
ใช่ๆๆแต่เข้าผ่านทางแบบอีกคนหนึ่ง
ต้องบอกว่าเขาอ่ะเข้าทีมทุกคน
แต่เขานี่หมายถึง
ใครล่ะ ทีมไหนเปิดสำหรับสมัครแม่งก็เข้าหมดเลย
<coughs> ไม่ เขาเรียกว่าหาประสบการณ์เว้ย
ทั้งชีวิตพี่อ่ะพี่เคยเข้าไปแค่3
<chuckles>
ทีมเว้ย
เขาเรียกหาประสบการณ์หลากหลายไงเออเราก็เข้าหลายๆวงการไงเข้าออกหลายวงการเพื่อพัฒนา
เออ แล้วเพนกุเข้ามากี่ทีมละ
คำถามยากจังวะเฮ้ยขอเปลี่ยนคำถาม <laughs> คำถาม
ถามพี่สวนดิถามพี่สวนกลับมาดิ
พี่เข้ากี่ทีมครับ
<laughs> สาว
ทีมอะไรครับ
ฟรีดอมไฟคอมิกออนเซน TeenMu เอ้ย wislive
สุดยอดว่ะ <chuckles>
ก็มีแค่นี้
สุดยอดว่ะแต่ผมแบบลองอยู่หลายๆสังคมไงเออจะได้รู้ว่าแบบอะไรเป็นยังไงอะไรเงี้ยเออ
เพนกุอันนี้พี่เหมือนพี่ซันนี่เลยเว้ยก็คือแบบเข้าแก๊งไหนแม่งก็กลายเป็นหัวแก๊งนั้น
หัวโจกเหรอ
เฮลเกตสตูดิโออ่ะก็คือเขาเป็นกลุ่มภาพมาก่อนใช่ปะ
อือฮึ
แล้วทีเนี้ยก็เหมือนแบบต่างคนต่างแยกกันไปทำนู่นนี่นั่นแล้วแบบพี่ซันนี่แกไม่ใช่คนก่อตั้งคนแรกมันเหมือนคนที่สมัครเข้ามาแล้วก็มาอยู่ ไปไปมามาเนี่ยเขาแม่งก็ได้กลายเป็นหัวหน้าแล้วก็ได้ช่องเลย
อันนี้ผมไม่รู้อะ
อันนี้เขาเล่าในไลฟ์
พี่ซันยังติดแบบนัดกินข้าวกับผมอยู่เลยคือเชื่อเปล่าพี่ซันบอกว่าเฮ้ยเดี๋ยวเราไปกินข้าวกันเป็นกลุ่มตั้งแต่ก่อนโควิดจะมา
ยังไม่ได้ไปกินเลยใช่ไหมทุกวันนี้
ใช่เพราะตอนแรกอะมันโควิดมาพอดีแล้วก็บอกว่าเออๆรอโควิดหมดก่อนแล้วกันช่วงนี้แบบครอบครัวไม่อยากให้ออกจากบ้านอะไรเงี้ย
คุ้นๆว่ะคุ้นๆเหมือนแถวนี้เลย
<coughs>
อะไรวะ
แล้วไปไหม
เหมือนเราก็เคยชวนกันไปกินข้าวนะ
แล้วไปไหม
ยังไม่ได้ไปเลย
<laughs> รออะไรอยู่นะพี่
ไม่รู้
โควิดหมดยัง
หมดก็หมดนานแล้วนะ
<laughs>
รออะไรนะ
รอพี่ย่างกรายออกจากบ้าน
เออรอผมออกจากบ้านเท่านั้นแหละอันนี้เราคุยผมถามเขาก่อนไลฟ์ไม่ได้ถามก่อนไลฟ์ถามในนี้เลยเนี่ยแหละก็คือเราสามารถไปคุยถึงเรื่องประเด็นส่วนตัวเขาได้ระดับไหนเราสามารถคุยเรื่องงานน้องได้ไหม
ว่า ไม่สามารถบอกได้ว่างานอะไรเว้ยแต่คุยแบบเกริ่นๆได้เพราะว่ามันคือความลับบริษัทเซ็นไปแล้วบอกไม่ได้
ความลับบริษัท
แบบบอกไม่ได้ว่ามันคือเรื่องอะไรเกี่ยวกับอะไรอะไรเงี้ย
อ่ะบอกคร่าวๆเฉยๆอ่ะได้ไหม
หมายถึงความลับบริษัทที่คุณก็ทำไปอะไรเงี้ยบอกคร่าวๆได้
อ่ะลองบอก
อืม
บอกเองเลย <laughs> ไม่อยากบอก
บอกเองบอกเองเลยนะมันจะมีอะไรให้ผมบอกว่าไม่ผมก็ทำงานไปด้วยก็คือก่อนหน้าเนี้ยเพนกูเคยคุยกับคนดูอยู่แล้วเว้ยว่าเพนกูอะทำงานไปด้วยเรียนไปด้วยแล้วก็ทำเพนกูไปด้วยเว้ยมันก็เลยทำอะไรหลายอย่างแต่ว่าณตอนเนี้ยเรียนใกล้จะเสร็จแล้วแล้วก็แบบเออเหลือเคลียร์นู่นนี่นั่นนิดหน่อยแหละแต่ก็ยังไม่ได้แบบ
อ่าอ่าอ่า
complete 100%อะไรแบบเนี้ยส่วนงานก็ยังทำอยู่เรื่อยๆล่าสุดแม่งได้งานมาประมาณแบบ4ตอนในวันเดียวผมจะตายอะพี่
ต้องบอกก่อนว่างานอะไรสามารถบอกได้ไหมว่างานอะไรไม่ใช่เรื่องอะไรนะงานอะไร
เนาะ ให้คนดูไปพิจารณา <laughs> น้องนั่งอัดตั้งแต่ตอนแบบน้องนั่งอัดตอน6
เออ
โมงเย็นยันตี 3อะ
บอกเฉยๆได้ไหมว่าแบบเออเป็นการให้เสียงแหละอย่างเงี้ยบอกได้ไหม
จะเหตุนะใช่บอกได้บอกได้บอกได้
เออ <laughs> คืออันเนี้ย
ใช่แบบ
ผมกับเพนกูอะเห็นตรงกันเว้ย
มันยานมาก
ว่าเวลาเราได้ไปพากย์เรื่องอะไรสักที่อะเราจะไม่พูดว่าเราได้ไปพากย์เว้ย
ใช่ใช่
เหตุผลก็คือไม่อยากไปในฐานะ influ อ่ะคือเคยมีคนติดต่อให้ผมมาไปพากย์เสียงในฐานะอินฟลูเอนเซอร์แต่ว่า
อือฮึ
<laughs> ไม่อยากทำเพราะว่าถ้าเกิดมาในฐานะอินฟลูเอนเซอร์ TeenMu ครับผมมันโดนจัดแน่นอนมันโดนแบบมึงพากย์แย่ <laughs> มึงพากย์แย่แน่นอนอะแล้วเขาก็เอามาเติมให้มันให้คนเห็นเยอะๆเฉย
เฮ้ย แต่ Influ ฝั่งวีอะสักแบบประมาณส่วนใหญ่เขาก็น่าจะมีแบบทักษะด้านของเสียงอยู่แล้วนะน้องว่า
ๆไม่ใช่แค่ทักษะเขาเป็นเลยแหละ
ส่วนใหญ่แบบมีทักษะด้านเสียงไงเอ้ย
ส่วนใหญ่เป็นเลย พูดได้เหรอพี่จี้
พูดได้เหรอพี่จี้เออ <laughs> ไม่ ก็ส่
<laughs> เขาเก่งเขาเก่งเขาเก่ง
วนมากแหละเขามี เขามีทักษะหลายๆหลายๆคนเขามีทักษะด้านของเสียงอยู่แล้วซึ่งมันไม่ผิดเว้ยแต่เราอะไม่ได้ไปในนามนั้นอยู่แล้วไงเพราะว่าในแบบวงการนั้นก็อยากให้เป็นชื่อของเราจริงๆเพื่อที่จะแบบเออเราเป็นนี่นะนี่นะนี่นะอะไรเงี้ยไม่อยากให้ไปในฐานะแบบ Influ เท่าไหร่แต่มีแบบทำเล่นๆนะทำเล่นๆอยู่นะแบบฝึกพากย์เล่นๆน่ะ
มีไอ้นี่ได้ไหมเอาพี่ไปท้าบทามได้ไหม
เอาว่ะน้องทำแบบฝึกพากย์ลง Bilibili เล่นๆน่ะ
มีแบบฝึกภาคไอ้นี่ไหมให้พี่ไหม
เอาว่ะ ยังไม่ได้คิดโปรใหม่เลย
โอ้ยพี่ว่าพี่ทำได้ถ้าไปคุมเฉยๆนะ
เอาว่ะ ไม่ใช่ไปคุมเฉยๆดิไปนั่ง
แต่ผมเคยไปนั่งพากย์มันกดดันจริง
<laughs> กดดันกดดันจริงคือแบบ
ยากกว่าที่บ้านเยอะเออ
มันยากตรงที่เหมือนว่าถ้าเราไปในสตูอะมันจะต้องมีการแบบจอไม่ต้องอยู่ตรงหน้าบทมันก็ต้องอยู่แบบอยู่เฉือนลงมาหน่อยใช่เปล่าแล้วถ้ามันเข้าไม่ทันก็คือทั้งทีมช้ามันคืออะไรที่กดดันมากเว้ยมันคือแบบ
เออแล้วความใหม่ของพี่ตอนนั้นอะ
<humming>
พี่เพิ่งรู้ว่าแม่งแยกเสียงซ้ายขวาด้วย
อือๆ
โคตรเสียสมาธิอีกฝั่งอีกข้างหนึ่งได้ยินตัวเองอีกข้างหนึ่งได้ยินญี่ปุ่น
เออข้างปกติอะ ข้างขวาอะเราอะจะได้ยิน sound ของหนังเว้ยข้างซ้ายเราจะได้ยินตัวเองโดยปกติของพี่เป็นใช่ไหม
เออ ที่ผ่านมาก็คือได้ยินเสียงญี่ปุ่นแม่งสองข้างเลยเออได้ยินเสียง original สองข้างเลยเออไม่เราก็เนี่ยแหละก็เป็นเสียง original เองเพราะว่าภาค comic ไง
แต่น้องอะจะชินกับการที่ว่าแบบเสียงตัวเองอยู่ด้านขวาน้องอาจจะชินกับเสียงตัวเองอะอยู่ด้านซ้ายแล้วก็เสียง original อยู่ด้านขวาเพราะว่าเหมือนแบบ มันไม่รู้ดิรู้สึกว่าด้านขวามันจับสัมผัสไวกว่าเหมือนเราแบบใช้งานมันบ่อยอะไรเงี้ย
อันนี้น่าจะส่วนตัว
ใช่ๆ <chuckles> มันเหมือนแบบเราใช้มือขวาบ่อยเราใช้แบบสัมผัสด้านขวาค่อนข้างบ่อยเพราะด้านขวาณปกติชีวิตของ PENGU ปกติณตอนเนี้ยน้องนั่งอยู่หน้าโต๊ะคอมถูกเปล่าแล้วด้านขวาของน้องอะจะเป็นประตูแล้วเวลาแบบใครเข้าใครออกอะด้านขวาของน้องจะต้องรับสัมผัสตลอดเวลาเว้ยว่าแบบมีคนเดินมีคนเข้ามีคนออกมีคนเข้าห้องน้ำอะไรแบบเนี้ย
อืม อืม เกิดจากการฝึกเอง
เออมันเลยชิน <chuckles> มันเลยชินว่าด้านขวาของน้องจะรับสัมผัสไวกว่าด้านซ้ายเว้ยแล้วพอด้านซ้ายแล้วหนังเข้าใช่เปล่าเข้าไม่เคยทันเลยอะ อะไรที่ไม่อยู่ด้านซ้ายน้องเข้าไม่เคยทันเลยอะพี่ น้องเศร้าอะ คือแบบถ้าให้จะให้เขาสับ channel อะไรแบบเนี้ยเราก็เกรงใจเขาเพราะกลัวคนต่อมาที่ใช้เขาจะใช้ไม่ชินใช่ไหมเราจะสลับหูฟังเงี้ยเขาก็จะทักว่าเออน้องใส่หูฟังผิดด้านหรือเปล่าคะ ไม่กล้าบอกว่า
จริงๆ <laughs> จริงๆเราบอกได้นะแล้วแต่ความถนัดอ่ะ
แบบ <chuckles> ใช่ๆมันแล้วแต่ที่เว้ยถ้าที่ไหนเราสนิทๆเราก็แบบเฮ้ยหนูถนัดนี่ค่ะแต่ถ้าที่ไหนเราไม่สนิท สลับก็ได้ค่ะ
เออเอองั้นอันนี้อ่ะในฐานะคนที่แบบเคยผ่านศัตรูหลายศัตรูมีอะไรจะ train เด็กใหม่คนนี้ไหมเออสมมติพี่ได้ไป
เราเป็นเด็กใหม่เหรอ
เออสมมติพี่เป็นเด็กใหม่เลยแล้วน้องเป็นแบบโปรดิวเซอร์เลยคัดคน
<chuckles>
มีอะไรไหมมีแบบบททดสอบอะไรไหม
ค่ะใช่ บททดสอบเหรอโดยปกติแล้วอะถ้าเป็นการแบบ cast เสียงสมัยเนี้ยมันก็ต้องลองพากย์ให้เข้าหน้าตัวละครเปล่า
อันนี้คือที่ยากนะฮะ
ต้องทำเสียงแบบไหนให้เข้าหน้าตัวละครเปล่า
เสียงคุณดีขนาดไหนแต่ไม่เข้ากับตัวละครก็จบ
ใช่ๆๆคืออาจจะเป็นคือมันไม่ใช่ว่าเสียงดีหรือไม่ดีด้วยเว้ยมันคือความเข้าอะถ้าเกิดว่าแบบ
อืม
จะให้เสียงเซเลอร์มูนไปเป็นตัวอื่นที่เราไม่คุ้นเคยก็ไม่น่าได้อะไร งี้ <chuckles>
มันเลือกยากนะยิ่งเป็นซีรีส์ยาวๆยิ่งต้องคิดดีๆซีรีส์ยาว่ๆดังๆอ่ะแล้วเสียงมันต้องเป็นเสียงที่ติดหูทุกคนไปตลอดอ่ะ
ใช่ๆใชๆๆ แล้วเรื่องยากก็คือถ้ามันติดหูไปแล้วอะแล้วเปลี่ยนกลางคันอะ <chuckles> เรา
เออ เรื่องใหญ่นะโดเรมอนเนี่ยเปลี่ยนเสียงโดเรมอนอ่ะไม่ชินนะวันนั้นอ่ะไปในฐานะ influ ใช่ปะพี่เด็กเส้นมากสตูนะจูนั่นแหละ
อือฮึ เด็กเส้นว่ะ
<laughs> สตูที่ภาควันพีซนั่นแหละทีเนี้ยก็
อือฮึ อือฮึ
คน mix เสียงน้องทีนใช่ไหมครับโอ้ชอบอยู่พี่อยู่ชอบเราเดี๋ยวพี่หาบทให้มันมีแบบอะไรวะภาคใหม่มาตอนนั้นตอนนี้น่าจะพูดได้แล้วนะมันผ่านมานานแล้ว
เราไม่ต้องบอกไหมว่าแบบพี่เป็นตัวอะไรเดี๋ยวให้คนดูไปหาเอง <chuckles>
ไม่ต้องบอกว่าพี่ไม่ได้ไปภาคแต่เขาให้พี่
อา
cast ก็คือมันมีตัวละครใหม่แม่งเป็นร้อยอ่ะโหภาคโฮเค้กมันมีตัวละครเยอะมาก
อ๋อ
เขาก็แบบให้พี่แม่งลองทุกตัวเลยแล้วแบบทีน่าจะตรงนี้นะลองตัวนี้ไหมทีน่าตัวนี้ไม่ได้สักตัวพี่ก็แบบปล่อยผมไปเถอะครับ <laughs> ช่างแม่ก็ได้ครับจริงๆพี่ปล่อยผมไปเถอะ
<chuckles> น้อง น้องเล่าเรื่องตลกอันหนึ่งให้ฟังเปล่าคือน้องอะเป็นคนแบบเสียงแบบนี้เว้ยพี่ว่าเสียงน้องไปในโทนไหน
ผู้หญิงกวนๆไหม
เอออาจจะเป็นไปได้แต่ว่าน้องอะมักจะได้ cast ตัวที่อายุค่อนข้างเยอะเว้ย
อืมเราทุ้มไงเสียงเราทุ้ม
แบบ ไม่น้องว่าเสียงน้องก็กลางกลางๆเปล่าไม่ได้แหลม
ไม่เนาะเสียงน้องมีความหนาเสียงน้องมันมีความหนา
ไม่ได้แหลมขนาดนั้นไม่ได้ทุ้มขนาดใช่ๆๆแต่ว่าแบบมักจะได้ตัวที่อายุเยอะอะค่อนข้างบ่อย
มันมีหนา
<chuckles> แล้วก็เคยมีพี่คนหนึ่งถามน้องว่าทำไมเขาถึงแจกบทอายุเยอะให้น้องล่ะจ๊ะน้องก็แบบหนูก็ไม่รู้เหมือนกันค่ะ ลูกค้าสั่งมาหนูก็ต้องทำอย่างนั้นค่ะ เออ
เหมือนงั้นพี่ได้แต่บทเสียงแบบกวนตีนอ่ะแต่จริงๆพี่เหมาะกับเสียงเออพี่คิดว่าพี่นะคิดว่าตัวเองอะเหมาะกับเสียงนิ่งๆโทนนิ่ง
ขอประโยคนึงได้เปล่าครับ
ๆ
<laughs> ชอบว่ะชอบการที่แบบ stun ไปแป๊บนึงแล้วแบบ
นี่ไงได้แล้วบทหนึ่ง
<laughs> ได้แล้วบทหนึ่งก็บ้าแล้ว <laughs> มันนิ่งตรงไหนวะพี่ ขอประโยคนึงสิครับเอาแบบ
มันมีแต่บทเบียวๆทั้งนั้นเลยไอ้ตัวนิ่งๆเนี่ย
เดี๋ยวถ้ามีบทกิกกี้เมื่อไหร่น้องจะเรียกนะ
บทกิกกี้ใครทำก็ได้ไหม
<laughs> ไม่บทกิกกี้มันมีกิกกี้แบบกิกกี้เกรด A กับกิกกี้เกรด B อะไรอย่างเงี้ยกิกกี้เกรด A ก็จะแบบเป็นแบบมือขวาพระเอกอะไรเงี้ยไงพี่
โอ้โห ให้เป็นตัวกิกกี้ทั้งเรื่อง
แล้วแบบให้ไปไหนอะลูกพี่อะไรเงี้ย
เออเออวันนั้นอะวันนั้นที่ไป
เออ
cast ใช่ไหมพี่เขาบอกว่าพี่ว่าทีนเหมาะกับตัวหนึ่งผมบอกอะไรพี่ทีนไง
ครับขอบคุณครับโอ้โหผมไม่เหมาะก็บ้าแล้วครับเฮ้ย
<laughs> พี่
บ้าเฮ้ยพี่รู้ป่าวว่าน้องเคยพากย์เป็นกูด้วย
<laughs>
<laughs>
ใช่ไหม ผมบอกกับทีนขอบคุณมากพี่ เหมือนเขาบอกพี่ว่ามึงกลับไปทำช่องเถอะนะไม่ต้องมาพากก็ได้
<laughs> บอกว่า ผมไม่เคยรู้สึกเหมาะกับอะไรขนาดนี้มาก่อนเลย <laughs>
ผมไม่เคยเหมาะกับผมไม่เคยรู้สึกเหมาะกับตัวอะไรขนาดนี้มาก่อนเลยฮะ character นี้มันเหมาะกับผมจริงๆมันเกิดมาเพื่อผมจริง
ผม ตลกมากอะผมเคยพากย์เพนกูด้วยเว้ยพากย์เพนกูสมัยก่อนอะแล้วคนดูก็บอกว่าเพนกูนี่เปลี่ยนไปเหมือนกันนะ <laughs> ไม่แล้วเราก็จะเถียงคนดูว่าไม่เพนกูไม่ได้เปลี่ยนไปเว้ยแต่ว่าสมัยก่อนอะคือเขาคือเทียบกับไลฟ์แรกอะไลฟ์แรกเราตื่นเต้นไงไลฟ์แรกเรากำลังตระหนกอะเราไม่เคยไลฟ์กันแม้แล้วเมื่อก่อนอะเอาจริงๆเมื่อก่อนเพนกูเป็นคนที่ค่อนข้าง
ๆมันเกิดที่เปลี่ยนไปนะ
introvert พอสมควรเลยแหละแต่ว่าโตขึ้นแล้วแบบมีความแบบออกสังคมเยอะขึ้นมั้งเป็นคนที่อันนี้ดีกว่าเราเป็นคนที่เหมือนจะ friendly เว้ยแต่ว่ามีคนสนิทด้วยอะค่อนข้างน้อยคนที่แบบอยู่ใน safe zone แบบวงสนิทอะค่อนข้างน้อยมาก
จริง
มากๆใช่ๆๆๆแต่ว่าภายนอกอะเหมือนจะ friendly เข้ากับใครก็ได้อะไรเงี้ยค่ะเป็นเสียอย่างนั้นไป เคยทำเสียงแบบไอ้นั่นเปล่าตัวแบบ Godzilla
เป็นยังไงวะ
เคยทำ <laughs> เคยพยายามพากย์ Godzilla เว้ยแต่เพื่อนเพื่อนแบบขำแล้วก็บอกว่า
ยังไงภาคก็อดซิลล่าทำไง
ตัวเท่ากับปากน้ำ อย่างเงี้ยเหมือน Godzilla พ่นไฟ
เหมือนชิมแปนซีมากกว่า
เหมือนยิมมันสีบ้านพี่ดิว่า Godzilla บอกว่ามันคือ
<laughs>
Godzilla
เหมือนซีซ่าเลย
โผล่มาจากน้ำตัวเท่ๆ <laughs> ว้ายรับไม่ได
เออ ซีซ่าที่ของรักของข้า
้ อันนั้น <chuckles> อันไม่ใช่ซีซ่าอันนั้นมันดอล่างซีซ่าบ้านพี่ดิ
แล้วกอล่อง เฮ้ยจริงๆอ่ะคอนเซปต์ไอ้บ่นไปเรื่อยพี่อยากให้บ่นสักเรื่องหนึ่งพี่คงคอนเซปต์ช่องหลักพี่นะพี่จะแบบว่าเอาสักเรื่องหนึ่งมาบ่นซึ่งพี่ก็จดไว้หลายเรื่องแหละว่าพี่อยากบ่นเรื่องอะไรบ้างอย่าง
อือฮึ
topic ล่าสุดที่พี่อยากบ่นก็คือเรื่องทำงานกับคนที่ชอบไม่ได้ดั่งใจเลยสักนิดพี่เคยคุยเรื่องนี้กับเราแล้วแหละว่าพี่ทำงานเบื้องหลังเยอะใช่ปะ
อ๋อฮะ
แล้วเราได้เจอกับคนเยอะแยะไม่ใช่วงการแค่วีนะผมมาทำงาน production ด้วยสายผ้าผมก็เคยทำมาแล้วทีนี้เราก็เลยได้รู้จักคนหลากหลายดาราก็รู้จักแล้วทีเนี้ยก็ได้ไปทำงานกับไอดอลที่ชอบ
อือฮึ อือฮึ
ไอดอลที่หมายถึงเป็นไอดอลอ่ะ
อือๆๆๆ
เขาเป็นดาราเขาเป็นแบบ
ยะ
ศิลปินทีนี้เราก็แบบเฮ้ยชอบมากตามมานานแล้วชอบแล้วเราก็เขาก็ดูช่องเรา
ได้เจอครั้งแรกเปล่า
เขาแล้วก็แบบได้คุยกันเบื้องหลังแล้วเขาได้ดูช่องเราเว้ยแล้วทีนี้เขาก็แบบโอ้ยชอบโอ้หนูชอบผลงานพี่แล้วก็เหมือนเราคุยกันไปเรื่อยๆสักพักก็เหมือนมีไอ้หนุ่มคนนึงเดินมาทีเนี้ยไอ้หนุ่มนี้แม่งแบบหยิบชานมหวานน้อยที่แบบเขาชอบมาให้ด้วยเว้ย
เออ อุ๊ย
เฮ้ยไอ้นี่มันรู้ดีมองหน้าใส่ป้ายสตาฟผู้จัดการ <laughs> ผู้จัดการ แล้วเขาก็เดินไปแล้วจากนั้นเขาก็สะกิดพี่แล้วก็พี่คนที่เดินไปเมื่อกี้เป็นแฟนหนู
<gasps>
แล้วพี่แบบในใจพี่เลยนะบอกทำไมเนี่ยไม่อยากให้จีบเหรออะไรอย่างเงี้ย
เฮ้ยหรืออาจจะเป็นไปได้เปล่าจริงๆเขาก็แค่อาจจะกั๊กเฉยๆแบบกลัวพี่มาจีบเปล่า
เขา ไม่ เขาไม่ได้กลัวพี่จีบเขาปรึกษาเขาบอกว่าอันนี้หนูไม่รู้จะปรึกษาใครได้บ้างคือหนูปรึกษาหลายคนแล้วว่าหนูควรเปิดเผยดีไหม
ปรึกษาดู อ้าวเดี๋ยวๆๆๆๆแป๊บหนึ่งนะบอกว่าไม่รู้ปรึกษาใครได้บ้างกับบอกว่าปรึกษาหลายคนแล้ว
ก็ไม่รู้ปรึกษาใครได้บ้าง เขาปรึกษาเพื่อนในวงการอ่ะหลายคนแล้ว
ยังไง ยังไงนะ อ๋อโอเคๆแบบอยากได้ความเห็นมากขึ้น
แต่ อยากได้ความเห็นมากขึ้นแล้วเขาก็มองว่าพี่อ่ะ
อาโอเคๆๆเข้าใจ
พี่ดูเป็นคนคุยได้ก็อยู่ในวงการมานานอะไรเงี้ยแนะนำได้ไหมคือพี่แม่งแบงค์มากหรือจริงๆ
อือฮึ
<laughs> ไม่ควรรู้อะไรเงี้ยหรือจริงๆคนอยู่กับเขาไกลๆไม่ควรเดินมาทักเขาตั้งแต่แรก ไม่งั้นก็จะได้ซิมเขาต่อไปเก็ตภาพปะ
อาเข้าใจ
คือตอนนั้นอ่ะพี่ซิมเขามากเลยพี่แบบชอบเขามากพี่อยากจะแบบชื่นชมเขาอย่างเงี้ยต่อไปเรื่อยๆเราก็ด้วยความเราติ่งด้วยความเราชอบเขาอะแล้วอยู่ๆเขาบอกเราเรื่องเนี้ยมันทำให้เรารู้สึกแบบมันอธิบายเป็นคำพูดไม่ถูกแต่ตอนนั้นหัวพี่แบงค์มากแต่พี่ก็เหมือนมี
แหละ ติ่งแหละอืม
autopilot พี่สามารถ
<chuckles>
พี่สามารถตอบเขาได้ว่าเออ
คำต่อเชื่อมว่างั้นเถอะ
ใช่พี่ตอบเขาเลย
เฮ้ยจริงๆจริงๆ skill นี้หลายคนมีมันดีมากเลยนะมันคือคำเชื่อมเว้ยที่เราอาจจะกึ่งฟังกึ่งไม่ฟังแบบเข้าจับใจความได้อะไรใดก็ตามแต่แค่ต่อประโยคให้ถูก
ก็ตอบให้คำแนะนำเขาว่ามันเปิดได้และมันก็เปิดไม่ได้แต่แนะนำว่าในฐานะน้องตัวเนี้ยอย่าเพิ่งเปิดเพราะว่าเขายังแบบยังใสๆอยู่ใช่ถ้าเกิดเขาเปิดปุ๊บอ่ะ
ไปได้อีกใช่ไหม อืม
มันมีโอกาสที่ความนิยมเขาจะตก
อือฮึ
ถึงสังกัดให้เปิดได้อะไรก็เปิดได้ก็จริงแต่ว่าตกแน่นอนดังนั้นอ่ะเขาควรโตได้มากกว่านี้ในฐานะที่เป็นแฟนคลับและในฐานะรุ่นพี่ในวงการก็คืออย่าเพิ่งเปิดถ้าจะเปิดต้องเปิดแบบเป็นคู่จิ้นอย่างเงี้ยเปิดได้
อืม อืม
เออคุณจิ้นกันตั้งแต่ต้นปึ๊ดทำให้แฟนคลับคุ้นเคยกับไอ้คนเนี้ยแล้วแฟนคลับก็ยอมรับไอ้คนนี้จากนั้นก็บอกว่าเออก็คบกันจริงๆก็ไม่มีอะไรเสียหายแต่ถ้าเกิดอยู่ๆว่าแบบมันเป็นใครก็ไม่รู้อ่ะแล้วก็
เปิดเลยอะไรงี้
แฟนคลับจะช็อกเชื่อพี่เพ
อืม ขนาดพี่ยังช็อกเลย
ราะพี่จะช็อกเหมือนกัน
<laughs>
แต่ไม่ได้บอกเขาก็คือบอกเขาประมาณนี้แหละพี่เป็นคนที่แบบชอบปล่อยเรื่องให้มันนานๆก่อน <laughs> พี่ถึงจะมาเล่าได้ถ้าเกิดเรื่องมันใหม่ไปเข้าใจปะมันจะเล่าไม่ได้เขาอาจจะเปิดตัวแฟนไปแล้วมั้งตอนนี้ไม่รู้ไม่ได้ตามแล้ว
อือฮึ มันจะสด
<laughs> ช็อกอยู่
ชกนานเหมือนกันนะชกดีเลย
พี่ว่าเขาเปิดไปแล้วเขาดูไม่อะไรแล้วอะ
อืมดีแล้ว
เรื่องของพี่อะมันก็จะประมาณนี้คือพี่จะตึงหัวข้อมาอันนึงแล้วพี่ก็เล่าเรื่องเออพี่เลยอยากจะถามว่าเออแล้วเพนกัวมีไหม
เล่า อืม เรื่องที่อยากเล่าเงี้ยเหรอ
ใช่ใช่
โยนข้อยากมาเลยคือถ้าตอนเนี้ยถ้าเอาลำคือที่น้องยังแบบวนเวียนอยู่ในหัวแล้วยังไม่สามารถสลัดออกไปได้คือการที่จะไปดูเรื่องบาร์บี้เว้ยน้องอยากดูพากย์ไทยมากเลยอะอันนี้ถือว่าพูดให้ฟัง <laughs> คือน้องอยากดูพากย์ไทยอะ
อันนี้เหมือนบ่นอยากดูเฉย
คือณตอนเนี้ยคือแบบว่ามันไม่มีโรงไหนมีอะแล้วน้องก็กำลังคิดอยู่ว่ามันมีพากย์ไทยหรือเปล่านะแต่ว่าแบบน้องอยากดูพากย์ไทยอะแต่มันยังไม่มีโรงไหนเข้าเลยเว้ยดูโรงไหนก็ไม่มีโรงไหนเข้ามีแต่อิงเข้าแล้วก็คือแบบอยากดูพากย์ไทยมากเลยแล้วน้องว่าจะไปดูแบบใน ไม่นานมาเนี้ยกำลังหาวันอยู่แต่ก็ แล้วก็กะว่าจะเอาคอมไปซ่อมด้วยเพราะตอนเนี้ยคอมน้องนอกจากที่มันหนักหนักอะไรก็ไม่รู้ก็ถึงหนืดช้าแบบช้ามากแล้วเดี๋ยวนี้ตอนน้องไลฟ์ในช่องน้องใช่ปะแม่งก็ตัวโมเดลกระตุกเว้ยไลฟ์ในบิลลี่ก็โมเดลกระตุกก็เลยคิดว่าไม่น่าเป็นที่โปรแกรมสตรีมมิ่งแล้วล่ะน่าจะเป็นที่คอมเนี่ยแหละก็เลยว่าจะเอาคอมไปล้างสักรอบนึงให้มันแบบสะอาดเกลี้ยงหมดจดแต่อย่างนั้นน้องก็ต้องโหลดพวกแบบของคุณนู่นนี่นั่นมาใหม่แล้วก็ต้องมาลง plugin ใหม่ด้วยขี้เกียจลง plugin มากเลยว่ะพี่จ้างลง plugin ได้ปะถือว่าบ่น
ๆน้องรู้ปะทำไมพี่ถึงโสด
เพราะ
เนี่ยแหละ
<chuckles> ทำไมอะ
<laughs> เดี๋ยวเดี๋ยว
ก็พี่บอกว่าพี่จะให้น้องบ่นนะ พี่ก็โยนมาบอกว่าเออเนี่ยพี่มีหัวข้อแล้วพี่มีอย่างงี้เออแล้วพี่
พี่ก็ให้วนไม่ใช่วนอย่างงี้
อยู่ๆโยนมาน้องก็ไม่รู้หัวข้อว่าน้องก็บ่นให้พี่ฟังนี่ไง
ก็คือเราอยากดูบาร์บี้แล้วก็อยากแก้เรื่องคอม
จริง ใช่ <laughs> เอออีกเรื่องได้ปะคือน้องอ่ะน้องซื้อชีสมาจากแมคโครเว้ยพี่
อ่าฮะ
มันคือแพ็คแบบแพ็คเล็กๆเว้ยเหมือนแบบเราซื้อขนมปังอันเล็กๆอะไรเงี้ยแล้วมันมีน้องซื้อมา2ยี่ห้อซึ่งน้องอ่ะกินยี่ห้อหนึ่งหมดไปแล้วน้องจำชื่อยี่ห้อไม่ได้แต่ว่ามันเป็นยี่ห้อแบบสีเหลืองๆซึ่งชีสมันก็สีเหลืองแหละทุกคนเออผมก็ใจได้แต่ว่าน้องอ่ะกินแล้วมันรู้สึกแบบมันกลิ่นแรงมากเลยอะทำไมกันวะคือน้องอ่ะเคยซื้อชีสจากแมคโครที่เป็นชีสก้อนใหญ่ๆเว้ยตอนที่น้องแบบไปต่างจังหวัดกับเพื่อนอะไรแบบเนี้ยแล้วชีสอันนั้นอ่ะมันอร่อยมากเลยเว้ยหรือเพราะยังไงเพื่อนทำให้กินเหรอแต่ชีสนั้นมันคือชีสสดเลยนะเว้ยที่แช่ตู้เย็นมาแล้วก็แค่หั่นหั่นหั่นเข้าปากอะไรแบบเนี้ยพี่เคยกินชีสปะ
เคย
มันไม่ใช่ก้อนแต่มันเป็นแผ่นบางๆอ่ะแต่กลิ่นแรงมากกินทีรู้สึกเลี่ยนแล้วอ่ะขนาดยังไม่ได้กินอยากกินชีสนะน้องก็รู้สึกว่าอีกยี่ห้อหนึ่งมันจะเป็นแบบนี้หรือเปล่าวะถ้าเป็นแบบนี้น้องว่าน้องคงไม่ซื้อชีสแบบแผ่นมากินอีกแล้วอ่ะแต่ซื้อทีคงต้องซื้อแบบเป็นก้อนมากิน
โอ้ยชีสแผ่นไม่อร่อยชีสก้อนอร่อยกว่า
ที่แผ่นชีสก้อนอร่อยกว่าใช่ปะเออน้องอ่ะคิดว่าน่าจะต้องซื้อแบบเป็นก้อนมาเว้ยเพราะซื้อแบบเป็นแผ่นแล้วไม่
ใช่ใช่
work จริงอ่ะรสชาติมันแหม่งๆอ่ะมันไม่เหมือนที่น้องเคยกินอ่ะแล้วกลิ่นก็แรงมากด้วย
flashback เลยว่ะ
เรื่องอะไรครับ
พี่ให้บ่นก็จริงแหละแต่ flashback เลยอ่ะ
flashback เรื่องอะไรเหรอ
คนคุยพี่คนที่แล้วก็อย่างเงี้ยพี่ก็แบบเธอเราเลิกกัน
อ้าว
<laughs> พูดอะไรนักหนาเนี่ยแม่งเอ้ย
ก็พี่
<laughs> ผมกูคิดว่าเราควรปรับรายการยังไงดี
รายการอันไหนไง
สมมติแบบมีแขกคนอื่นคนนู้นคนนี้
อยู่ในบ่นไปเรื่อยใช่ไหม
อืม
มันชื่อว่าบ่นไปเรื่อยจริงๆเว้ยแต่ถ้าพี่จะปรับรายการให้มันเป็นรายการรายการหนึ่งคิดว่าอาจจะต้องมี
ควรมี section ใช่ปะ
หัวข้อหัวข้อชัดเจนสักหัวข้อหนึ่งอะว่าจะพูดเรื่องอะไรอะไรเงี้ย
พี่กำลังคิดเรื่องนี้หัวข้อก็จำเป็นแหละมันควรมี topic และที่สำคัญควรมี section
ใช่สักเรื่องหนึ่งหรือสักรูปแบบหนึ่งที่จะไปของรายการว่าเราจะแบบชูเรื่องอะไรอะไรเงี้ย
พี่ก็เพิ่งรู้ว่าเอาจริงๆแล้วคือ
เพราะ
wislive สามารถทำคอนเทนต์ได้เยอะมากและสามารถ collab กับวีทั้งวงการน่ะได้ <laughs> ไม่ได้โม้นะ
เนี่ยโป๊ <chuckles> เนี่ย <chuckles>
แต่จริงเพราะว่าแก๊ง wislive แม่งรู้จักกับคนเยอะกว่าที่พี่คิดเยอะเลย
อืม
แล้วได้ชื่อด้วยอะไรอย่างเงี้ยคือมันสามารถเอาแบบไป collab ไหมมันมีความ TeenMu อยู่เข้าใจปะคือพี่รู้สึกว่าตัวเองไม่ได้ทรงอิทธิพลขนาดนั้นแต่คนรอบๆตัวคุณทีนไม่ดังเหรอ <laughs> คุณทีนดังนะครับ
อืมอาจจะเป็นแบบก็พยายามไถไปเรื่อยๆอะไรงั้นเปล่าหมายถึงว่าต่อให้
มันไม่ได้ดังเท่าความรู้สึกพี่ไงพี่อยากจะแบบ
เออต่อให้มัน
คนดูไลฟ์สัก 5,000 อย่างเงี้ยพี่จะเรียกว่าดัง
เออ นั่นแหละถ้าเกิดว่าจะให้มันไปแบบดีๆอะอันนี้โหมดงานเลยนะแบบก็ต้องมี topic แหละต้องมี topic แล้วก็ดูว่าไอ้รายการบ่นไปเรื่อยเนี่ยมันจะไปเรื่อยหยุดที่ตรงไหนเว้ย
พี่อยากให้มันคอนเซปต์ได้แบบมันไฮตลอดรายการได้อะ
จะได้ มันจะได้รู้ด้วยแหละว่าคนที่จะเชิญมาจะเชิญมาทำอะไร คือตอนแรกอะ PENGU เปิดมาใช่เปล่าแล้วเป็นเพนกวินจักรพรรดิเว้ย ref ของการวาด PENGU อะมันคือเพนกวินจักรพรรดิเว้ยแล้วตอนเปิดออกมาครั้งแรกอะก็บอกกับคนดูว่าแบบอย่าเรียกผมว่าเจ้าหญิงนะครับเพราะเป็นคนที่ถูกเรียกว่าเจ้าหญิงจะจั๊กจี้หูเว้ยแล้วก็บอกกับคนดูว่าใครเรียกผมว่าเจ้าหญิงในช่องผมผมจะแบน300วิไม่หมดคือถ้าเรียกราชาเรียกเจ้าชายแบบเนี้ยเออมันยังแบบก็โอเคอะไรเงี้ยแต่พอเรียกองค์หญิงแล้วแบบขนลุกแปลกๆจั๊กกะดือย
ก็ผู้หญิงให้เรียกอะไรอะ
ก็เรียก PENGU ไง ก็ถึงบอกไงว่าให้เรียกเป็นกูเฉยๆก็ได้หรือเรียกแบบอะไรก็ได้ที่ไม่ใช่แบบเจ้าหญิงมันแบบ
โอเควันนี้ก็ขอบคุณน้องเพนกุมากๆครับสำหรับแบบการพูดคุยในวันนี้นะฮะ
สำหรับอะไรแบ๊ะๆนะ
สำหรับการพูดคุยในวันนี้ไงครับ
อ๋อโอเคค่ะขอบคุณเช่นกันนะคะ
วงการเราอะถ้าเกิดเราพูดผิดแบ๊ะแบ๊ะปุ๊บก็ตัดทิ้งไงมันก็จะดูเหมือนเราไม่ได้พูดผิดอะไรเลย
<laughs> ก็ดีแล้วก็ดีแล้วก็แบ๊ะๆนะคะก็วันนี้ก็แบ๊ะๆด้วยนะคะทุกคนขอบคุณแบ๊ะๆด้วยนะคะที่
ไม่ต้องขยี้ขนาดนั้นก็ได้นะ
<laughs> ที่เชิญมาวันนี้ขอบคุณพี่ทีมด้วยนะคะ
ไว้ชวนพี่ไปออกมั้งดิไอรายการอะไรนั่นอะ
จริง
เมื่อไหร่จะทำอีก
ได้เมื่อไหร่จะทำอีกเมื่อไหร่คือคำถามเมื่อไหร่ผมจะแบบงานลดลงคือแบบเก็ตไหมว่าพอผมต้องอัดงานทีนึงเว้ยผมหายไปเกือบทั้งวันน่ะ
กลับมาก็หมดแรงนะ
มันเลยแบบ เออยังไม่มีเวลาทำอย่างอื่นเลยวะโอ๊ย
จริงผมนี่ตื่นเช้ามาก็ต้องดูการ์ตูนแล้ว
ฮะ
ดูเสร็จซีรีส์หนึ่งก็หมดวันแล้วอ่ะยังไม่ได้ทำงานเลยโอเค พูดคำนี้ให้หน่อยขอบคุณที่มาแชร์ประสบการณ์ด้วยกันนะคะ
แล้วทำไมต้องเป็นคำเนี้ย
มันเป็นคำปิดคลิปพี่มาแบบหลายปีมากซึ่งพวกเธอไม่ค่อยจะรู้กันหรอกถามใครแม่งก็ไม่มีใครรู้
อ๋อ อ๋อจริงเหรอ เออไม่รู้ว่ะ
ถามคนดูแม่งคนดูแม่งยังไม่รู้เลย
<laughs> มีคำปิดจริงปะเนี่ย
ปิดด้วยไอ้นี่ตลอดขอบคุณที่มาแชร์ประสบการณ์ด้วยกันนะครับ
แต่ ไม่มีใครเอะใจเหรอน้องไม่เห็นรู้เรื่องเลยอะ <chuckles>
คำเปิดก็สวัสดีครับผมทีนเองครับพี่พูดมาตั้งหลายปีไม่มีใครพูด
เฮ้ยแต่สวัสดีครับผมทีนะครับผมจำได้อันเนี้ยคำประจำคุณแต่ผมจำไม่เห็นได้เลยว่าคำท้ายของคุณคือคำว่าแบบ
เธอไม่ดูคลิปฉันไง
ไอ้กันเด็ก ดู ฉันดูฉันไล่ดูวิจริง
คอนเทนต์อื่นคอนเทนต์อื่นคอนเทนต์อย่างนั้นนะไม่มีแต่คอนเทนต์เล่าประสบการณ์โดยเฉพาะมี
ๆฉันดู อ๋อต้องให้ถูกคีย์ขอบคุณที่มาแชร์ประสบการณ์ด้วยกันนะครับเจอกัน
ขอบคุณที่มาแชร์ประสบการณ์ด้วยกันนะครับเจอกัน
ขอบคุณที่มาแชร์ประสบการณ์ด้วยกันนะครับเจอกัน
เธอจะครับด้วยทำไมอ่ะ
<laughs> ก็พี่บีมาอย่างเงี้ยพี่จะเอายังไง
ไว้พี่บีฟนะคะแต่พี่พูดนะครับพี่เป็นผู้ชาย
อ๋อโอเคขอบคุณที่มาแชร์ประสบการณ์ด้วยกันนะคะเจอกัน
มันต้องเน้นนะคะขนาดนั้น
โอ้ก็พี่เน้นนะคะผมก็เน้นนะคะ
เธอเน้นไม่เป็นธรรมชาติอ่ะ
เฮ้ยขอตัวอย่างอีกรอบ
ปิดไปเถอะ